สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ มาเจอกันกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแม่น้องตูลี่จะมาขอแชร์ขอเล่านะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเอง เมื่อย้ายมาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ในช่วงแรกๆนั้นพ่อน้องตูลี่เขา take care ดูแลเราดีอย่างไร หลักๆที่จะพูดในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องอาหารการกินซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ด้วยเนื่องจากเมื่อ สองสาม วันที่แล้วปัดไปเจอคลิปใน TikTok นะคะ โดยมีสาวไทยท่านหนึ่งนะคะ ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับการไปซื้อกับข้าวอาหารไทยในร้านเอเชียนะคะ แล้วก็เจอสาวไทยท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งมากับสามีฝรั่งนั่นเอง น้องอยากหยิบนั่นหยิบนี่นะคะ ซึ่งเป็นอาหารไทยแต่เมื่อดูราคาแล้วราคาค่อนข้างแรงนะคะ สามีฝรั่งก็ห้ามทันทีบอกว่ามันแพงเกินไป นี่คือส่วนหนึ่งของคลิปที่ได้ฟังมา แต่วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ของแม่ตูลี่เองค่ะ ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปีแรกที่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ ตอนมาอยู่ใหม่ๆ ครกก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีนะคะ หม้อหุงข้าวก็ไม่มี กระทะที่เป็นก้นลึกๆก็ไม่มี พอน้องตูลี่พาไปตลาดทันทีเพื่อหาสิ่งเหล่านั้นที่เราต้องการ แต่พระเจ้าปรากฏว่าราคามันแพงมาก แพงหูฉี่ แพงสุดๆ ซึ่งเมื่อเทียบกับราคาที่ประเทศไทยนั้นแม่น้องตูลี่ถึงกับบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งซื้อเลยรอไปก่อน ด้วยความที่เห็นอกเห็นใจสามี ซึ่งเงินเดือนน้อยนิดแล้วก็รายจ่ายค่อนข้างเยอะ เขาออกค่าตั๋วเครื่องบิน ออกค่าวีซ่า ออกค่าทุกๆอย่างการเดินเอกสารเพื่อให้เราได้มาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้เขาน่าจะยังติดลบอยู่ เมื่อพ่อน้องตูลี่พาไปร้านอาหาร เมนูที่สั่งกินก็จะเป็นเมนูที่ค่อนข้างถูกที่สุด เนื่องจากกลัวสามีใจแพง ถูกที่สุดนั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณจานละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท หรือว่าประมาณ สิบ ยูโรบ้านเขาเองค่ะ และเมื่อพาไปตลาดไปซื้อกับข้าว สิ่งแรกที่แม่น้องตูลี่มองหาก็คือ กับข้าวเนื้อทรงเนื้อสัตว์ หรืออะไรก็ได้ที่ราคาไม่เกิน สาม ยูโร แพ็คละ หนึ่งเก้าเก้า หรือว่า สอง ยูโร แล้วขนาดอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กรัม ไม่กล้าหยิบเยอะจริงๆค่ะทุกคน เนื่องจากเมื่อมองดูราคาแล้วก็เทียบกับเงินไทยนั้น ราคามันแพงมากๆนะคะ ด้วย ด้วยความที่เราสงสารแล้วก็เห็นใจสามีนะคะ ที่พาเรามาอยู่ที่นี่แล้วค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็เพิ่มขึ้น ในตอนนั้นรู้สึกว่าอะไรที่ประหยัดได้เราก็ควรประหยัด เมื่อเริ่มมาอยู่นานๆเข้า เดือนสองเดือนสามเดือนเรามีความรู้สึกและมีสิ่งสังเกตอย่างหนึ่งก็คือสามีชอบซื้อลอตเตอรี่ โดยก็จะมีกระดาษทุกอาทิตย์หรือว่าทุกสองอาทิตย์หรือว่าทุกหนึ่งเดือนที่สามีซื้อมาแล้วก็มาเสียบไว้ในไม้แหลมๆ แม่น้องตูลี่ถามพ่อตูลี่ตลอดว่านั่นคืออะไรนี่คืออะไรทำไมจ่ายครั้งละสิบยูโรสิบสองยูโรหรือว่าบางครั้งก็ยี่สิบยูโร แล้วมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆทุกเดือน พ่อน้องตูลี่ก็บอกว่านี่เป็นการเสี่ยงโชคอย่างหนึ่ง ลงทุนซื้อไปสิบยูโรแต่เมื่อเราถูกลอตเตอรี่เราได้กลับมาแค่สามยูโรซึ่งนั่นมันไม่คุ้มเลย แม่น้องตูลี่ก็เลยยื่นคำขาดว่า ต่อไปไม่ต้องซื้อแล้วนะ เดือนหนึ่งเสียเงินค่าลอตเตอรี่ไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบยูโร และก็ซื้ออย่างนี้มาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เห็นถูกอะไรเลย หลังจากนั้นพ่อลูกพ่อน้องตูลี่ก็เลิกซื้อมาสักพักหนึ่ง ซึ่งซื้อแบบเป็นกระดาษหลังจากนั้นก็แอบไปเล่นในโทรศัพท์ซึ่งสามารถซื้อออนไลน์ได้ แรกๆซื้อก็พอถูกสองยูโรสิบยูโร แต่พอหลังๆเหมือนเขารู้ว่าซื้อไปก็ไม่เกิดประโยชน์ หลังจากนั้นพอน้องตูลี่ก็เลิกซื้อ เพราะเนื่องจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่างวดรถ ค่าจิปาถะ ค่าของน้องตูลี่ที่กำลังจะคลอดอีก สองสาม เดือนข้างหน้า ชีวิตเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ แม่น้องตูลี่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนื่องจากตอนนั้นท้องแก่ แล้วพ่อน้องตูลี่ก็ต้องไปทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ชีวิตคืออยู่กับลูกในท้องสองคน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์โดยที่ไม่มีสามีกลับบ้าน อาหารการกินและความเป็นอยู่ก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะว่าเราหาพริก หาตะไคร้ หาใบมะกรูด หาใบโหระพา หาใบยี่หร่า หรือว่าหาอะไรที่เป็นเครื่องปรุงไทยๆนั้นค่อนข้างยากมาก ร้านไทยอยู่ไกลออกจากเมืองที่เราอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโล ตอนนั้นตัวเองจำได้ว่าย้อนกลับไปดู Facebook ตัวเอง ตัวเองโพสต์ว่ามาอยู่ฟินแลนด์เจ็ดเดือน เพิ่งมาเข้าร้านไทยครั้งที่สอง แน่นอนค่ะว่าอาหารการกินเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนไทยในต่างแดนมากๆ แต่ในใจลึกๆเมื่อเราเข้าร้านไทย จำนวนเงินที่เสียไปกับการซื้ออาหารนั้นค่อนข้างเยอะ ครั้งละ ร้อยถึงสองร้อย ยูโร หรือเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็ครั้งละประมาณ สามพัน ถึง ห้าหกพัน บาท วันเวลาล่วงเลยผ่านไปแม่น้องตูลี่ก็คลอดลูก พี่เพลงก็ได้มาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ เราสองคนในฤดูร้อนมีรายได้เสริมก็คือการเก็บบลูเบอร์รี่ขาย จากนั้นชีวิตก็เริ่มโอเคขึ้น คุณแม่มีงานทำ พอเริ่มมีเงินเก็บค่างวดรถเริ่มหมด ครอบครัวเราก็เริ่ม กล้าที่จะออกไปเที่ยวมากขึ้น กล้าที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศฟินแลนด์ แล้วก็กล้าที่จะออกเดินทางไปเที่ยวในประเทศแถบยุโรปใกล้ๆประเทศฟินแลนด์ น้องตูลี่โตขึ้นเยอะ พวกเราเริ่มเที่ยวตอนที่น้องตูลี่อายุสี่ขวบ ประเทศแรกที่พ่อน้องตูลี่พาคุณแม่ไปเที่ยวเป็นประเทศในฝัน ที่แม่บอกว่าแม่อยากไปเที่ยวประเทศนี้มาก และอยากไปเที่ยวหมู่บ้านนี้มากๆ พ่อน้องตูลี่เขาก็ตามใจตลอด ตามใจแบบไม่มีเงื่อนไขว่าเงินในกระเป๋าของตัวเองจะมีหรือไม่มี พ่อก็ไม่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ประเทศแรกที่พวกเราไปเที่ยวก็คือประเทศออสเตรีย แล้วก็ประเทศเยอรมัน เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของแม่น้องตูลี่มากๆ กับการที่มาอยู่ประเทศฟินแลนด์ตอนนั้นน่าจะได้ประมาณสี่ปี และหลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางท่องเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี ฝรั่งเศส แล้วก็อีกหลายๆประเทศในประเทศเพื่อนบ้านของฟินแลนด์ เช่น โปแลนด์ เอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย แล้วก็สวีเดน ชีวิตค่อนข้างผ่านความยากลำบากมาก็ค่อนข้างเยอะค่ะทุกคน แต่ในความยากลำบากนั้นท้ายที่สุดแล้วฟ้าหลังฝนนะคะ ความประหยัดอดออมของพวกเราของครอบครัวเราในวันนั้น ก็ทำให้พวกเราได้มีประสบการณ์ดีๆในชีวิตเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับแม่น้องตูลี่เพียงคนเดียวค่ะ มันเกิดขึ้นกับพี่เพลง แล้วก็เกิดขึ้นกับน้องตูลี่ด้วย ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่ตัวเองได้ออกมาเดินทางสู่ประเทศฟินแลนด์ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับสาวไทยในต่างแดน ก็อย่างแรกเลยเราต้องเห็นใจสามีเราค่ะทุกคน ค่าใช้จ่ายนั้นมีทุกบ้านนะคะ และทุกคนก็สามารถใช้จ่ายแบบประหยัดได้ ก็คลิปนี้เป็นคลิปบอกเล่าประสบการณ์ การใช้ชีวิตในต่างแดนเกี่ยวกับการซื้อกับคงกับข้าวอย่างประหยัดของพวกเรานะคะ แล้วก็การที่มีคู่ชีวิตที่น่ารัก แล้วก็เห็นอกเห็นใจเรา แล้วก็เข้าใจเรา สำหรับคลิปนี้ Timo Roosa ไทยฟิน ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ